จระเข้น้ำจืด ถิ่นกำเนิด ประเทศไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และประเทศกัมพูชา ลักษณะมีปากและหัวยาว รูจมูกและตายกสูงอยู่บนหัว คอสั้น ลำตัวยาว กลม มีเกล็ดบนคอและหลัง เกล็ดท้องเป็นแผ่นบาน หางยาวใหญ่แข็งแรง มีลิ้น แต่ไม่สามารถแลบลิ้นได้ มีเกล็ดเป็นแผ่นใหญ่สูงบนสันหาง หางแบนทางด้านข้าง เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ตีนสั้นทั้งหน้าและหลัง อายุเฉลี่ย โตเต็มวัย อายุ สิบ ปี อายุยืน ห้าสิบถึงหกสิบ ปี วัยเจริญพันธุ์ ผสมพันธุ์และออกไข่ช่วงฤดูหนาว เดือนธันวาคมถึงเดือนมีนาคม วางไข่อยู่ระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบ ฟอง และกดไข่ไว้จนฟักที่ประมาณ แปดสิบ วัน อาหาร ประเภทเนื้อทุกชนิด เช่น ไก่ หมู ปลา สถานะ สิ่งมีชีวิตที่เกือบอยู่ในข่าย ใกล้การสูญพันธุ์ พบได้น้อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติ